ยินดีต้อนรับนะครับ เราก็จะมี
การแสดง
การแสดง
ค่ะ
ต้อนรับ
เก้าร้อยสิบ
โอ้โหเก้าร้อยสิบสาม เก้าหนึ่งสามนะครับก็เป็น
เป้าหมายใน
นะครับ เป็น
ของกองทุนหมู่บ้านชุมชนบ้านดอนชัยนะคะ
ธนาคารออมสินสาขาพาเจริญสาขาตลาดพาเจริญ เปิดให้บริการ
สองท่าน ท่านผู้อำนวยการ จังหวัดตากท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องท่านผู้สาขาตลาดพาเจริญในวันนี้ ธนาคารออม
หนึ่ง ยินดีกับธนาคารออมสิน ครับตอนนี้เราก็เปิดเป็นทางการแล้วนะครับต้องการนะครับให้รองผู้ว่า
ธนาคารออมสินเราเป็นธนาคารออมสิน สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐนะคะ เรามี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเป็นผู้ ผู้ ที่เป็นดำริและเป็นปณิธานของท่านนะคะตั้งแต่ วันที่หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมานะคะ ท่านได้รับ ประเดิมโดยให้ทุนพระราชทาน หนึ่งแสนบาทนะคะให้เป็นเงิน ประเดิมของธนาคารออมสินถามว่าถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น stakeholder ของเราไหมก็ก็เป็นของท่านนะคะที่ ที่พระราชทานให้แก่ ทางออมสินสมัยนั้นนะคะจนจนปัจจุบันธนาคารออมสินอยู่มาถึง เก้าสิบเก้า ปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะแล้วก็จะย่างเข้าปี หนึ่งร้อยหนึ่ง ทศวรรษของเรานะคะ ธนาคารออมสินในวันนี้ที่เปิดเป็นธนาคารออมสิน ลำดับที่ เก้าร้อยสิบสาม นะคะแล้วก็เป็น สาขาลำดับสองของอำเภอแม่สอดนะคะ เรา ภาคภูมิใจนะคะที่ได้ มาเป็นส่วนหนึ่งของ ทางแม่สอดนะคะก็ ใน ใน การทำงานของธนาคารออมสินเราพัฒนานะคะพัฒนาอย่างยั่งยืนมาถึงหนึ่งศตวรรษแล้วนะคะ ในอนาคต
ครับสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ
ธนาคารออมสิน ก็ยังจะ ต้องทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นนะคะออมสินมี
งานพิธีเปิดธนาคารออมสินสาขาตลาดพาเจริญในวันนี้นะครับ
มี ธุรกรรมตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะคะตั้งแต่
ครับวันนี้ผมอัครเดชการช่างนะครับ
เงินฝากรายย่อยเงินฝากรายใหญ่ สินเชื่อก็เป็นสินเชื่อตั้งแต่รายเล็กๆนะคะสินเชื่อธนาคารประชาชน
ครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับก็ขอเป็นผู้ ช่างทองนะครับ
สินเชื่อเคหะสินเชื่อ
ในส่วนของพิธีเปิดธนาคารออมสินนะครับ
เอสเอ็มอี ตั้งแต่
ซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
แสนรายหลักหมื่น หลักพัน
นะครับที่เป็นผู้เกียรติที่สุด
หลักแสนหลักล้าน หลักร้อยล้านหลักพันล้านเราก็มีนะคะที่จะให้บริการ
เพิ่มเติมเป็นประธานพิธีเปิดธนาคารออมสินสาขาตลาดพาเจริญในวันนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของ บริการบริการทางการเงินธนาคารออมสินเราก็จะมี
ครับผม
Money
ธนาคารออมสินนะครับก็อยู่คู่กับสังคมไทยนะครับ
Money Changer ใช่ไหมคะมี
เราก็ใช้พ่อแม่พี่น้อง
การแลกเงินระหว่าง
มาตอนนี้เป็นปีที่
ต่างประเทศนะคะ แล้วก็มี
เก้าสิบเก้าแล้วนะครับ
การโอนเงินระหว่างประเทศของมัน
นะครับของอำเภอแม่สอดเราก็มีธนาคารออมสินที่รวมอยู่ห้าเขาเรียกว่า
Express Money หรือสวิฟนะคะซึ่ง เดี๋ยวนี้ เป็นโลกาภิวัตน์นะคะ
ครับผม
การการใช้ออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ครับผม
ธนาคารออมสินก็เป็นธนาคารแห่งแรกที่ใช้ Core Banking นะคะ ซึ่งเข้ามาเสริมกับการทำงานของพวกเรานะคะ
ค่ะ ถือว่าเป็นจุดแข็งหรือเปล่าคะ Core Banking
ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของธนาคารออมสินนะคะซึ่ง
ท่านใดที่เป็นลูกค้าธนาคารออมสินเป็นอย่างยิ่งนะครับปกติใช้บริการใช้บริการที่สาขาแม่สอดอาจจะเป็นใน
ถ้าเราไม่มี Core Banking นะคะก็ การทำงานมันก็จะไม่ประสาน นะคะ
ค่ะช่วงที่เปิดสาขาใหม่นี่มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมคะ
ด้านลูกค้าก็สะดวกนะครับ
อ๋อโปรโมชั่นพิเศษของเรานะคะ
ฝาก
ค่ะมีเรามีเงินเงินฝากจริงๆแล้วเราก็จะมีเงินฝากของเอ่อฝากประจำสามร้อยเก้าสิบเก้าวันนะคะ อัตราดอกเบี้ย สามจุดสามศูนย์ นะคะและ
ครับลูกค้า
ไม่เสียภาษีด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างนะครับ
และในช่วงนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นเก้าสิบเก้า
แล้ว
วันนะคะ
เองนะครับ
อัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดห้า
บริการ
แต่
ให้กับลูกค้านะครับ
คิดว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่หมดจาก สิ้นเดือนนี้นะคะ ค่ะ
ครับผม